ค่ะ โอเคค่ะต่อไปนี้เป็นคำพยานค่ะเป็นคำพยานที่ยิ่งใหญ่เพราะการจะฆ่ายักษ์หรือทำลายอุปสรรคในชีวิตของเราในการที่จะดำเนินชีวิตเพื่อถวายเกียรติกับพระเจ้าดำเนินชีวิตใหม่จริงๆที่พ้นจาก อำนาจของวิญญาณชั่วและมารซาตานนั้นไม่ใช่ง่ายๆเราต้องรวมพลังและฆ่ายักษ์ให้สำเร็จแล้วเมื่อเราฆ่ายักษ์สำเร็จแล้วเหมือนกษัตริย์ดาวิดค่ะพระองค์จะยกเราขึ้นตามพระสัญญาของพระองค์เราวันนี้เรามีคำพยานที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าเตรียมชีวิตเข้ามาแล้วและมารจะดึงเขาออกไปไม่ได้แต่มีทางเดียวเท่านั้นเขาต้องได้รับการยกขึ้นค่ะต้อนรับตบมือต้อนรับป้าเกรซของเราด้วยค่ะ ยอดเยี่ยม
ค่ะ สวัสดีขอบคุณผู้นำมากนะคะ ที่ให้ ข้าพเจ้าได้เป็นคำพยานในวันนี้นะ ข้าพเจ้าก็
ค่ะพูดได้เลย
ค่ะ วันนี้ข้าพเจ้าก็ได้ฆ่ายักษ์ ที่มันเป็นปัญหาสำหรับชีวิตของข้าพเจ้า
ไม่นั้นจะดีกว่าเหรอคะ
เมื่อพ.ศ. 59นะคะ ข้าพเจ้าก็ได้ทำกิจการอย่างหนึ่ง ต่อจากลูกสะใภ้นะ คือการขายดอกไม้ นะ ข้าพเจ้ายอมรับว่า ข้าพเจ้าได้ปิดบังพี่น้อง แล้วก็ปิดบังผู้นำ
ดังค่ะ
ในการที่ข้าพเจ้า ได้ทำบาป นะ ปัญหาหลายอย่างเข้ามารุมเร้าข้าพเจ้า ทำให้ข้าพเจ้าต้องทำธุรกิจนี้ ต่อไป แต่เมื่อข้าพเจ้าได้มาคริสตจักรแห่งนี้ พระเจ้าได้เปิดตาใจฝ่ายวิญญาณข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้สำนึกถึงพระคุณของพระเจ้า และความรักของพระองค์ ที่พระองค์ทรงไถ่ข้าพระองค์ แล้วอาจารย์ก็เทศนาสอนเรื่องยักษ์ ให้ฆ่ายักษ์ในชีวิตของเรา แม้เราจะเจ็บปวดและสูญเสีย กับรายได้อย่างมากมาย ข้าพเจ้าก็ ผัดผ่อนพระเจ้ามาเรื่อย พระเจ้าลูกสัญญานะปีใหม่นะ มันก็ไม่สำเร็จพี่น้อง แต่เมื่ออาจารย์ ได้ สอนเรื่อง การฆ่ายักษ์ แล้วก็นำข้าพเจ้าอธิษฐาน ข้าพเจ้าคุกเข่าแล้วก็ร้องไห้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอกลับใจใหม่ ข้าพเจ้าจะเลิกทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการขายเหล้า ขายเบียร์ นะคะซึ่งมันผิดทุกอย่างพี่น้อง และยิ่งข้าพเจ้าเนี่ยเป็นคนที่ ต้องดูแลคนข้าพเจ้าไม่ได้ถวายเกียรติพระเจ้า ชีวิตข้าพเจ้าไม่ได้สำแดงเลยข้าพเจ้าไม่ได้สำแดงชีวิตเลยพี่น้องเพราะข้าพเจ้าทำผิดกับพระเจ้ามาโดยตลอด พี่น้อง ข้าพเจ้า ถึงมนุษย์จะยกย่องข้าพเจ้า ก็ไม่เท่ากับพระเจ้าได้รับเกียรติเอเมนนะพี่น้อง มนุษย์จะบอกข้าพเจ้าอุ้ยสอนดีมากนะ มีหลักการดีอะไรนี่หมดแต่ชีวิตของข้าพเจ้ายังย่ำอยู่ที่เดิมอยู่เลยพี่น้องยังเป็นทาสของมารซาตานอยู่เลยพี่น้อง แต่วันนี้ พระเจ้าได้ส่ง ผู้นำ มาสอนข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้าเนี่ยกลับใจใหม่ข้าพเจ้าขอบคุณผู้นำนะคะในคำสอนทุกๆคำและทุกคำที่อาจารย์สอนมาเนี่ย ทำให้ข้าพเจ้าได้เจ็บปวดมาก คำเทศแต่ละตอนของผู้นำเนี่ย ข้าพเจ้าเจ็บมาโดยตลอด
เราไม่รู้จัก
แต่วันนี้ข้าพเจ้าหลุดแล้วพี่น้อง
เอเมน
ข้าพเจ้าเลิกแล้วค่ะพี่น้อง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะพี่น้อง ข้าพเจ้าเลิกทุกอย่างพี่น้อง สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าก็เห็นให้ข้าพเจ้าเห็นโดยการรับรองของพระเจ้านะคะ คุณเล็กคาราบาวนะคะให้ข้าพเจ้าเป็นตัวแทนขายน้ำนะข้าพเจ้าก็ลงคันรถหนึ่งแล้ว ก็มีพี่น้องเราที่ทำปุ๋ยก็เอาปุ๋ยไม้ขาย แล้วก็ พอดีเซเว่นเนี่ย ก็ มีข้าวสารลดราคา 159 บาท เอามาส่งข้าพเจ้า80 บาทพี่น้อง เอามาให้50กระสอบตบมือให้พระเจ้านะครับพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างได้มาโดยการไม่ต้องลงทุนพี่น้อง เอามาให้ก่อน
โอเคเอเมน
นะ เอเมนนะครับพี่น้องพระเจ้ารับรองอ่ะพี่น้องพระเจ้ารับรองข้าพเจ้าทุกอย่างค่าปุ๋ยยังไม่ได้จ่ายใช่ไหมคะ ค่ะค่าน้ำก็คุณเล็กคาราบาวก็ยังไม่ได้เก็บนะคะ บอกว่าเดี๋ยวหลังก็ได้แต่เราพอมีตังเราก็ให้ไปก่อนนะคะเราจะไม่ค้าง พระเจ้าไม่ให้เราเป็นหนี้ผู้ใด
เอเมน
ใช่ไหมคะถ้าจะเป็นหนี้ ขอเป็นหนี้ความรักของพระเจ้าเอเมนนะคะพี่น้อง
เอเมน
ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้านะ พระเจ้าตีสอนข้าพเจ้าเจ็บมากพี่น้อง คือการที่ลูกชายคนเล็กของข้าพเจ้าเนี่ยออกไปอยู่ข้างนอก ไปกับภรรยา ไม่ยอมฟังเสียงแม่ บอกผมไม่อยากอยู่บ้านแม่ ผมจะไปอยู่ข้างนอก พี่น้อง เมื่อข้าพเจ้า กลับใจใหม่ สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าทำคือ ลูกชายคนเล็กจะกลับบ้านแล้วครับพี่น้อง
เอเมน
ตบมือพระเจ้าด้วยค่ะพี่น้อง ข้าพเจ้าเห็นความยิ่งใหญ่เลยเห็นการรับรองของพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าแบบ พระเจ้าน่ารักมากพี่น้อง บางครั้ง ด้วยความเป็นมนุษย์ของเรานะคะพี่น้องเรามองไปที่เงินใช่ไหมครับพี่น้อง เรามองไปที่เงิน เราไม่ได้มองไปที่พระคุณของพระเจ้าแต่วันนี้ลูกขอกลับใจใหม่แล้วก็ ขอกลับมารับใช้นะเป็นทีมงานของคริสตจักรพลานุภาพชีวินเราก็จะเริ่มออกรับใช้กัน กับลุงแฮมป้าสาร่านะคะในการเยี่ยมเยียนบรรดาฝูงแกะนะคะ ขอกลับใจใหม่ แล้วก็จะไม่กลับไปทำ ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอีก ชีวิตนี้ที่เหลือขอมอบ ให้กับพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอเมนเอเมน ผู้ชนะผู้ชนะยกมือขึ้นยกมือขึ้นเอเมนผู้ชนะยักษ์แล้วเอเมนฆ่ายักษ์สำเร็จแล้วในพระเนตรแล้วสำเร็จแล้วแล้วกล้าหาญที่จะเป็นประกาศและเป็นพยานเอเมนกล้าหาญที่จะพูดถึงความบาปของตัวเอง และได้ฆ่ายักษ์แล้วจริงๆเอเมนเธอคือฮีโร่จริงๆเอเมน
ตอนแรกอายมากเลยอาจารย์ ตอนแรกไม่กล้าจะพูดกลัวพี่น้องรังเกียจข้าพเจ้า
ยิ่งรักไหมพวกเรา
จริงนะ เกลียดเขาไหม
ยิ่งรักเพราะว่าอะไรเพราะเป็นตัวอย่างให้ทุกคนด้วยเอเมน
ตอนนี้เขากลับใจแล้วนะ
พวกเราก็มียักษ์ซ่อนอยู่แต่เรายังเอาชนะไม่ได้แล้วเรายังไม่กล้าเป็นพยานแต่เขามียักษ์ซ่อนอยู่ แล้วเขาเอาชนะยักษ์นั้นได้ แล้วเขากล้าเป็นพยานเอเมนฮีโร่แค่ไหนอะตบมือหน่อยตบมือสำหรับผู้นำของเราผู้นำต้องเป็นอย่างนี้อาจารย์บอกเลยผู้นำต้องเป็นอย่างนี้ต้องกล้าสารภาพบาปของตัวเองต่อหน้ามนุษย์และต่อหน้าพระเจ้าเอเมน พระเจ้าจะใช้หนูยิ่งใหญ่ เขาบอกเจ็บมากปวดมากเขาบอกเจ็บปวดเพราะอะไรเพราะอาจารย์บอกว่า พระเจ้าบอกว่าเจ้าทำการอัศจรรย์เจ้าถ้อยพูดพระคำของเราเท่าเจ้าทำสอนพระคำของเรา แต่เราไม่รู้จักเจ้า <laughs> เขาบอกเจ็บมากเจ็บมากแล้วก็สิ่งที่เขาทิ้งไม่ใช่เล็กน้อยอาจารย์บอกเลยมันเป็นเรื่องของธุรกิจที่เยอะมากแล้วก็มูลค่าเยอะมากแต่เป็นทางเทาและดำทั้งนั้น แต่เขากล้าทิ้งไม่เอาเงินของมารซาตาน เราต้องแสวงหาพระพรจากพระเจ้าเท่านั้นเอเมนพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่เราไม่ต้องพึ่งเงินทองจากมารซาตานอาณาจักรมืดโอเคพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่และให้ได้แล้วดูพระพรไหลลงมาทันทีและจะไหลลงมามากกว่านี้ด้วยเอเมนฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานนะคะเราต้องมีชีวิตที่ถวายเกียรติกับพระเจ้าทุกคนนะคะชีวิตที่โปร่งใสเอเมนชีวิตเราต้องโปร่งใสไม่มีการซ่อนอะไรอยู่นะแสดงความยินดีกับพี่น้องของเราอาจารย์คิดว่าเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ คนที่ทำบาปอยู่ในความบาปแล้วพึ่งมารแล้วหลุดออกมาได้กลับใจใหม่เข้ามาหาพระเจ้า นั่นยิ่งใหญ่ดีกว่าซ่อนความบาปเอาไว้ นะคะดีกว่าซ่อนความบาปไว้ทำหน้าตาเฉย แล้วก็จะนึกว่าพระพรการเงินนั่นคือพระพรของพระเจ้าแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่แสวงหายังไงมันก็ออกไปจากชีวิตมันไม่มา แต่ผู้ที่กลับใจใหม่แล้วหาพระเจ้าจริงยอม เขาต้องเสียหน้าไหมเขาต้องเสีย คิดว่าคนจะไม่ชอบเขา เขายังคิด แต่พระเจ้าไม่ให้อย่างนั้นพระเจ้ายิ่งยกขึ้นเอเมนพระเจ้ายิ่งยกขึ้นอันนี้สิ่งที่พระเจ้าต้องการให้พี่น้องของเราเป็นทุกคน ฉันบาปฉันผิดไปแล้วฉัน ยอมกับมารเคยยอมกับมารเห็นแก่ทรัพย์สินเงินทองไปร่วมเป็นทีมงานไหว้รูปเคารพหรือต่างๆเถียงผิดต่างๆเรื่องเงินทองต่างๆตอนไปนี้เราไม่ทำ ยิ่งไม่ทำพระพรของพระเจ้ายิ่งเข้ามาพี่น้องค่ะอย่าให้มารหลอกเรา ว่าเราต้องทำสิ่งเทาๆเพื่อมารซาตานแล้วเราจะได้เงินมาก ไม่จริง เงินเหล่านั้นมาจากมารยิ่งเข้ามายิ่งเจ็บป่วยยิ่งมีปัญหา เราหลุดให้ได้เรื่องนี้ พระพรจากพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่าเงินและทองเป็นของพระเจ้าแต่เราไม่ได้ทำเพื่อเงินและทอง เราทำเพราะเรารักพระองค์เอเมนเราทำเพราะเรารักพระเจ้าเรายึดพระบัญญัติของพระเจ้าเพราะเรารักพระเจ้าไม่ว่าจะสูญเสียอะไรเราทำเพราะว่าเรารักจงรักภักดีต่อพระเจ้าผู้เดียวเท่านั้น พิสูจน์ความรักของเราพี่น้องพิสูจน์ความรักของเราในการที่ยอมเสียสิ่งที่มารหยิบยื่นให้เพื่อพระเจ้า ป้าเกรซนี่ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะพี่น้องรู้ว่าเขาต้องทิ้งอะไรบ้างเพื่อพระเจ้า แล้วมันทิ้งไม่ได้มากี่เดือน แต่เราอยู่เคียงข้างกันเสมอ ให้กำลังใจทิ้งให้ได้ทิ้งให้ได้เรารอคอย เพราะเขามีศักยภาพในการเป็นผู้นำมาก แต่ยังหลงทางอยู่ แต่เมื่อผู้นำกลับมาแล้วเนี่ย ผู้นำเนี่ยใครอยากเป็นผู้นำทั้งหลายจำไว้นะคะถ้าทำผิดโดน2 เท่า แต่ถ้าทำดีได้การยกย่องขึ้นมา7 เท่าเอเมนเอเมนขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าตบมือให้กับ ป้าเกสด้วยตบมือให้กับพระเจ้าของเรานะคะ อันนี้คือฮีโร่จริง นะคะพี่น้องคือฮีโร่จริงที่เราต้องทำตาม เอเมนอย่าไปหลงกับมารซาตานอยู่เลยอาจารย์บอก เราต้องขยายอาณาจักรพระเจ้าไม่มีเวลาหรอกจะไปหลงกับมารซาตานวิญญาณชั่วที่มันหลอกลวงให้เราทำบาปกับมันเพราะเอาเงินมาล่อเรา ไม่สำเร็จบอกมารซาตานเราจะถวายเกียรติกับพระเจ้าเราเลือกทางของพระเจ้า แล้วพระพรของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่กว่าพี่น้องวางใจพระเจ้าอาจารย์บอกวางใจพระเจ้า อยู่ให้ได้กับสถานการณ์ที่นี่ เราไม่ได้หวังทั้งวางตอบแทนแต่เราหวังอย่างเดียวเราขอรักพระเจ้าด้วยการ ประพฤติปฏิบัติของเราแห่งการเชื่อฟังเห็นไหมคะพี่น้อง ทำให้ได้อาจารย์บอกเลยเราทำให้ได้ ข้ามผ่านทุกอุปสรรค เอเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าอาจารย์ประทับใจ สุดยอด เขาเลิกจริงๆเพราะมันมีหลายอย่างเขาไม่ได้เล่าทุกอย่างแต่สิ่งที่เขาเลิกนี่ใหญ่ๆทั้งนั้นแล้วก็ มันต้องหลุดยากแต่มันหลุดได้ด้วยการเลือกพระเจ้าไม่ว่าจะสูญเสียอะไรก็ตาม ถ้าท่านจะได้สิ่งของทั้งโลก แต่ต้องเสียจิตวิญญาณของท่านมันจะมีประโยชน์อะไร เอเมน ถ้าต้องแลกด้วยจิตวิญญาณของท่านอย่าแลก จิตวิญญาณของท่านมีความหมาย ไม่ใช่ว่าไม่มีความหมายสำหรับท่านแต่มีความหมายสำหรับพระเจ้า จิตวิญญาณของท่านพระเจ้าสร้างมาแล้วพระเจ้ามีความหมาย จิตวิญญาณของท่านมีค่าสำหรับพระเจ้า ทุกจิตวิญญาณมีค่าอย่าแลก พระเจ้าตามหาท่านแล้วแล้วท่านต้องเข้าอาณาจักร อย่าแลกอาจารย์บอกเลยแต่ละคนอย่าแลกพวกเราเนี่ยอาจารย์อยู่นี่ยืนหยัดที่จะต่อสู้ กับมารซาตานวิญญาณชั่วที่มันหลอกลูกแกะ อาจารย์ต้องป้อนอาหารและต้องต่อสู้กับวิญญาณชั่วไปด้วย ที่มันจะคอยมาคาบลูกแกะมาทำลายลูกแกะมาหลอกลวงลูกแกะให้เป็นคนไม่ดี หลอกลวงคนอื่นต่อไป แต่อาจารย์จะยืนหยัดแล้วก็ทำต่อไป ขอให้พี่น้อง support อาจารย์ด้วย อยู่ข้างอาจารย์ด้วย เพราะงานมันก็หนัก คุณแพทย์เชิญ
ขอสรรเสริญพระเจ้านะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาถวายทรัพย์นะคะ ขอเชิญพี่น้องที่มีใจเป็นหัวใจนักถวายทรัพย์ พระเจ้าทรงสัญญาไว้กับเรา เราขอผูกความเชื่อของเรา นะคะ ไว้กับความจริงของพระเจ้า ผูกความหวังของเราไว้กับพันสัญญาของพระเจ้า พระเจ้าสัญญาว่าผู้ที่มีใจเป็นหัวใจนักถวาย พระเจ้าจะทรงดูแลให้ไม่ขัดสนสิ่งใดเลย เรา จะคืนความรักที่พระเจ้าทรงรักเราก่อน เราจะรักพระเจ้าด้วยการถวายทรัพย์ครั้งนี้ เพื่อแผ่นดินของพระเจ้า หน้าที่ของเราทุกคนก็คือที่พระเจ้าปรารถนาให้เราทำคือขยายแผ่นดินของพระเจ้า นะ เราอยู่ตรงนี้เราอยู่กับอาจารย์อ้อ ซึ่งให้เราได้เยอะมากกับคำสอนให้เราเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณ ให้เรามีหัวใจเหมือนพระองค์ ขอเชิญพี่น้องทุกท่านที่มีหัวใจ รักพระเจ้าถวายทรัพย์ในครั้งนี้ แล้วขอให้พระพรเทหลั่งไหลเข้ามาสู่พี่น้องทุกท่าน ตามพระสัญญาของพระองค์ ขอเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ ฮาเลลูยา ขอบคุณค่ะ
คงมีคำถามมากมาย ที่ไม่อาจรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็น อย่างไร ไม่รู้ เราจะได้พบความสุข หรือเราต้องทุกข์เท่าไหร่ คงไม่อาจทำให้เป็นเหมือนที่เรา ตั้งใจ พรุ่งนี้ ถ้าหากจะเจอปัญหา ขอฝากให้องค์ พระคริสต์นำพา ให้ผ่านเหมือนใน วันนี้ พรุ่งนี้ แม้อาจจะดีจะร้าย ไม่หวั่นไม่กลัวแต่ขอวางใจ ให้พระเยซู นำพา พรุ่งนี้ แม้อาจจะดี จะร้าย ไม่หวั่นไม่กลัวแต่ขอวางใจ ให้พระเยซู นำพา
ร่วมใจกันอธิษฐานสำหรับทรัพย์ที่มอบถวายให้กับพระเจ้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ผู้เป็นพระผู้เลี้ยงที่ดีเลิศสำหรับเราทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะ พระองค์มองลงมาจากสวรรคสถาน ถึงหัวใจทุกดวงในเวลานี้ถึงทุกชีวิตพระองค์เจ้าค่ะ ที่เขาแสวงหาพระเจ้าแสวงหาผู้เลี้ยงที่ดีเลิศ ขอโปรดเมตตาในเวลานี้พระองค์เจ้าค่ะพี่น้องที่ยังต้อง ทุกข์ทนลำบากต่อชีวิตในการที่รับการ เลี้ยงดูพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระองค์โปรดเมตตา ที่จะเทพระพรลงมาเหนือชีวิตของเขา เปิดบัญชรท้องฟ้าสวรรค์ให้กับเขา เปิดโอกาสใหม่ให้กับเขา ประทานงานใหม่พระองค์เจ้าค่ะ ที่เหมาะสมกับชีวิตของเขา ที่เขาจะเลี้ยงดูและรับผิดชอบผู้ที่พระองค์ประทานให้ในชีวิต และเป็นงานที่เขาสามารถที่จะอยู่ใกล้ชิดพระองค์ได้และแสวงหาพระองค์ได้ตลอดเวลา โดยที่ไม่ห่างไกลจากพระองค์ แต่จะดำเนินชีวิตอย่างถวายเกียรติพระเจ้า เพื่อประกาศและเป็นพยานให้กับพระองค์ทุกสถานที่ทำงานที่พระองค์ส่งเข้าไปพระองค์เจ้าค่ะ โปรดเมตตาส่งทหารเอกของพระองค์ไปทุกคนด้วยพระองค์เจ้าค่ะอธิษฐานขอบคุณสำหรับการทรงเลี้ยงที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน